สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับพี่สันนะครับ ก็ จบให้แล้วนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับพี่สันเอามาด้วย อ่านี่นะครับ ปิดจ็อบเรียบร้อย ก็ทางร้านสันเพชรที่ผมไปซื้อมาเนาะเขาก็ดำเนินการ หาเอกสารมาเรียบร้อย
ค่ะ
มีทางร้านที่ต้นขั้วที่เขาแกะกล่องมาคือว่ามีหลักฐานแน่นอน แต่ว่าทางร้านเขาไม่อยากยุ่งด้วย
แน่นอนค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ก็มีฟ้องร้องค่ะ
จะเกิดการฟ้องร้องกัน
ใช่เพราะ
ครับ
แล้วก็เขียนใบมาให้
เจ้าของนี่เขาก็อ่า เขียนใบมาให้เรียบร้อย
อันนี้ผมถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้ค่ะ
ได้ครับผมนี่เป็นเจ้าของคนแรกที่ผมตามมา
เจ้าของคนแรก
อ๋อครับ
ให้เลยนะครับผม
อ่าอันนี้คือเจ้าของคนแรกครับ
ซื้อมาจากร้านรวมพัสดุพาณิชย์นะคะ
อืม
เป็นเครื่องซื้อ
อ่าอันนี้อ่านอ่านชื่อร้านก็ได้ไหม
ครับผมร้านรวม
จ้ะ
อ่าครับ
วัสดุพาณิชย์
ครับ
ซื้อมาจากร้านนี้
ซื้อเครื่องวันที่สิบแปดมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืมครับครับ ครับ
เป็นเครื่องร้อยยี่สิบ ดี ไอ
ครับ
วาย
ครับ
หมายเลขก็ตามนี้ค่ะ
ครับครับ
จ้ะ
ถ้าไม่เชื่อใจก็ไปหาเฮีย
ไปดู
อ่า
เขาได้เลย
ที่ร้านเนี่ย
ถ้าเกิด
ที่ร้าน
กันได้ค่ะพี่
ว่าใครข้องใจก็เดี๋ยวไปเจอที่ร้านแต่ว่าทางร้านเขาไม่ให้เอกสารตัวนั้นมา
ใช่ ครับผม ใช่เพราะเขากลัวเจ้าของจริงๆเขาจะไปฟ้องร้องพี่เพราะว่าเขามีต้นขั้ว
อืมอืมเพราะว่า
เขาเขา
เพราะว่า
เขาไม่ยอม
อืมครับเพราะว่าเขามีต้นขั้วคนที่จะไปซื้ออีก
เขาไม่ยอม ใช่เขาไม่ยอม
จ้ะ
เหมือนกับต้องอีกก็เลยไม่อยาก
ใช่แล้ว แล้วทางทางเจ้าของฝ่ายนู้นเขาอยาก พี่เขาออกมาขอโทษ
อืมใช่
ครับผมออกมา
เป็นการ
ใช่
ขอโทษกัน
เข้าใจผิดค่ะ
อ่า
เป็นการเข้าใจผิดกันเพราะว่าเสียชื่อเสียงร้านผมมากพี่
ครับ อืมอืมใช่มันเป็นการเข้าใจผิด
เสียมากๆเลยเสียจริงๆ
ใช่
เพราะว่า
ตามจริงก็อยากให้เขามาขอโทษเพราะว่าจำเครื่องผิดเป็น
แต่ไม่
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยซื้อขายกันผม
ประมาณนั้นแต่ว่า
ทางเรามีที่มาที่
จะอ่าครับผมมีที่มา
อืมใช่
ไปอยู่แล้ว
ที่ไป
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะร้านเรา
ใช่
ครับ
ซื้อถูกต้องซื้อขายถูกต้องตามกฎหมายค่ะเสีย
ใช่ครับอืม
ถ้าเจอครับ
ภาษีถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะไม่
เจอแบบนี้
ใช่ครับ
ต้องกลัว
แย่เลยก็ฝากหน่อยพี่ว่าให้เขาดูเครื่องน่ะดูภายนอกอาจจะเหมือนกันแต่
ครับ อ่า อ่า
เหมือน
หมายเลข
ใช่ครับ
กันทุกเครื่อง
ปลอมแปลงกัน
อืม
อยู่แล้ว
ไม่ได้พี่
ครับผมครับ
ครับผม
สำคัญที่สุดคือหมายเลขเครื่องค่ะพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ข้างนอกมันวางกันสิบตัวมันก็เหมือนจะสิบตัว
มัน ใช่ใช่
ใช่ครับผมใช่
กันสิบตัวแหละไอ้ตรงนั้นที่ว่ามันแตกเพราะว่ามันก็แตกได้ทุกตัว
ใช่มันแตกได้ทุกตัวเพราะส่วนมากนะ
ไอ้ตรงนี้นะ
ที่ผมซื้อมาก็ยี่สิบตัวก็จะแตกประมาณสิบห้าตัว
อ่า เออแตกหมดครับ
พี่แต่ของพี่แกบอกว่า ถังเขาจะนั่นเป็นของซี่
อ่าอ่าครับครับ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้มันก็ไม่มีแต่ของมีมันเพราะว่าหนูก็แกะดูแล้วมันเป็นของเก่าเนาะที่เราแกะดูกันเมื่อวานตามไปเขาก็เปลี่ยนก็เป็นของโรงงานที่
อืม ครับครับ ครับ
เป็น
ครับ
เราแกะดูกันเมื่อวาน
ของโรงงาน
ใช่
แต่ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าในต้นขั้วมีอยู่แล้ว
เออต้นขั้วเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
สบายใจได้ทั้งสองฝ่ายทั้งหนูทั้งพี่สัน
ครับผม
ครับผม
นะพี่
ครับผมก็เอาเครื่องไปใช้ได้ปกติครับตัวนี้ครับ
ครับผมบทสรุปน่าจะสรุปได้แล้วถ้าสรุปไม่ได้ก็มาหาผมที่ร้าน
ครับ เออ
มีสรุปให้แน่
มาได้เลย
เออ
มาได้
เราพา
<laughs> ถ้าเกิด
เลยมีสรุปให้
ไปดูต้นขั้วได้ค่ะพี่
เออครับถ้าเกิดว่าใครยังข้องใจอยู่ก็
ทางพี่จินก็ยังปีดอยู่
<laughs> ต้องไปจิ้มหัวเสียครับ
ยังปีดแตกอยู่
ผมก็มีสะดุ้งเหมือนกันนะ
จะฟ้องอย่างเดียวเลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องตัวนี้มันผิดกฎหมายจริงนะผมก็ผมเป็นคนซื้อไปใช้จริงผมก็ต้องมา
ผมรับผิดชอบอ่า
มีส่วนเกี่ยวข้องได้ครับไอ้ผมก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ
ครับผมนี่ครับ ครับ รับผิดชอบให้พี่สันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่วิ่งเต้นให้เรียบร้อยครับ
ครับครับ ครับนี่นะครับผ่านนะครับแต่กับว่า
ผ่านพี่
ใช้งานได้เลยค่ะไปค่ะ
ทางร้านบริสุทธิ์ครับยังไม่เคยมีประวัติ
ค่ะไปแจ้งความ ไว้แล้วด้วยไปแจ้งความไว้แล้วด้วยว่าทางเราบริสุทธิ์จริงแล้วก็หลักฐานไปยืนยันแล้วด้วย
<laughs> ครับ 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 อืมอืมครับผม
ไปเคลียร์กับตำรวจมาเรียบร้อยแล้ว
ไกล่เกลี่ย
ครับ
ครับตำรวจเขาก็
กับตำรวจเรียบร้อย
โอเคดีมากครับสุดยอด
โอเคเรียบร้อยครับผม
ค่ะ
โอ้โห
ลงบันทึกประจำไว้ไว้วันไว้ว่ามันคนละตัวค่ะ
ครับ ครับ ผมโทรไปหา อ่าน้องเขา เออเขาก็บอกว่าไม่ขอโทษ ก็ <laughs> ไม่ไม่เป็นไรเออแต่ว่าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นพี่สันถ้าเกิดว่าพี่สันไปเจอเครื่องตัวนี้แล้วก็บอกว่าเครื่องของผมแต่เป็นอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะผมก็จะขอโทษอ่า
ค่ะใช่ ค่ะใช่
แต่ว่าอันนี้น้องเขาไม่ขอโทษก็ไม่เป็นไรก็ครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับเพราะว่าคน
คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นหลักฐานว่าเป็นเครื่องของเราถูกต้องตามกฎหมายของเรา
อืม ครับ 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 ครับเพราะว่าคนคนที่หายอ่ะเขาก็อยากได้คืนอยู่แล้วอยากได้คืนทุกคนตามนั้น
ใช่ครับผม
แต่ก็ต้องดูให้ดีหน่อยนะคะพี่
ครับ ใช่
นี่หน่อยอย่ามา
จะมาอ้างว่าเครื่องตัวนี้ของ
ใช่
อ้าง
ฉันของฉันไม่ได้พี่
ครับก่อนก่อนที่จะไปตามหาเครื่อง
เอาหลักฐานหมายเลข
ใช่
ใช่หลักฐานครับสำคัญสุด
เครื่องมาก่อนพี่ใช่
ที่ไปซื้อมานะครับ
มันก็ตามไม่ยากนะพี่อันนี้ก็เก้าปีนะคะตามได้วันเดียวครึ่ง
ครับครับ ครับ
วันเดียว
ใช่
วันพี่ไม่ถึงวัน
ได้เลย
ใช่แต่เครื่องแกะกล่องจะหาง่ายมาก
ตามได้
ใช่
จะไม่เหมือนเครื่องมือสองมือสาม
แล้วเจ้าของซื้อสดด้วย
ใช่ครับ
ซื้อสดแล้วก็
เจ้าของเขาคือเป็นคนข้างคนมีฐานะ
ลงมัน
มีภูมิฐาน
ใช่ครับผม
มีภูมิฐานดีมีทั้งคลินิกเป็น
ดีค่ะ
ใช่
ทั้งหมอทั้งอะไรสูงขนาดมีคลินิกเปิดสองที่สามที่
ใช่
ครับแล้วก็มีที่ดินเยอะแยะมากมายเครื่องเขาคงจะไม่ขโมยมาเพราะว่า
น้อง ใช่
ใช่ครับผม
เครื่องตัวตัวละไม่กี่บาท
ใช่
ของเขานะครับอืม
เพราะว่านี่ที่ผมไปตามนี่ก็ไปจนโอ้โห
อืมครับ
มี ทั้งผู้ใหญ่ทั้งอบตทั้งอะไรเป็น
ครับ
มี
พยาน
ครับ
มีพยาน
ให้
อืม
เยอะค่ะ
เต็มหมด
ครับ
มีพยานเขาเต็มบ้านแต่หนูถ่ายรูปมาเดี๋ยวจะส่งให้พี่สันดูอีกทีนึง
อ่า ครับครับ ครับ
แล้วก็คลิปวิดีโอที่คุยกัน
อืม ครับแต่ว่าคลิปคลิปเอาเก่าเดี๋ยวผมจะลบทิ้งให้หมด
โอเคค่ะ
เพราะว่า
ครับผม
มันเสียหายชื่อเสียงร้านเราเนาะ
มันเหมือนเมื่อ มันเสียหายทางชื่อเสียงทางร้านแล้วก็ทางลุงคนที่มาดูด้วยเออผมก็เลยเพื่อความสบายใจดีกว่าเดี๋ยว
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
มาดูผลสรุปตัวจริง
ค่ะ
ครับบทสรุป
ที่คลิปนี้
ของ ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าจบเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่จบก็ไม่รู้ <laughs> จะเอายังไง
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่ตอนนี้
ก็ถ้าไม่จบก็เตรียมตัวโดนฟ้อง
น่าจะโดน
เออเออ
กลับ
ตะคง
เออเดี๋ยวมาแต่ว่าน้องเขาผมก็บอกให้เอาเลขตัวนั้นมาเพราะเดี๋ยวผมจะไปช่วยตามหาให้
ค่ะ
ใช่ครับผมไปเอาเลขต้นขั้ว
ครับอืม
เพราะว่า
มา
อืมครับ
เขาส่งอยู่ศูนย์ใหญ่อยู่แล้วที่เจ้าของ
ใช่
ใช่ใช่ครับเขามีอยู่แล้วเดี๋ยว
ร้าน ส่งอยู่ศูนย์ใหญ่
ยังไงก็หาเจอ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สันจะไปช่วยตามหาให้เพราะว่า
ได้เลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาลงสื่อไปนี่ปุ๊บโจรอาจจะมีสะดุ้งแน่นอนถ้าเจอเลขนี้เลขนี้ครับ
ใช่ครับผม ใช่สะดุ้งแน่
ใช่เพราะว่า คงคง
ถ้าหายจริงมันก็คงมันมาอยู่แถวนี้แหละพี่เพราะว่า
<laughs> เออ ใช่ใช่ครับ
เพราะมัน
ใครมาดู
อืม
ใกล้กันจัดเนาะ
ใกล้จะ
ครับ ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย
โอเคไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วพี่เครื่อง
ร้อยยี่
พี่
ร้อยยี่มีอีกปะ
หายหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะเครื่องครับ
ไม่มีเหลือ
ก็ทางร้านนี่ขายดีมากนะครับตอนนั้น ที่เอาคลิปลงไป
ใช่
<laughs> ขายดีถล่มทลายเลยแหละแต่ว่ามาติดที่ว่าผมซื้อมาแล้วมีน้องเขามาดูว่าเป็นเครื่องของเขาก็
ใช่ สะดุดหน่อย
อืมครับ สะดุดหน่อยนี่ก็มีลูกค้าเข้ามาดูอยู่ โอเคผมก็
เจ็ดพันห้าหนูไม่มีล้อ
นกไปแล้วเหรอ
นกไปแล้วพี่สัน
นกสิบเอ็ดนะนะ
ครับผม
ถ้าเจ็ดพันไม่เอาล้อหนูลดให้พี่อา
อืม
ประเดิมประเดิม
ต่อรองนะครับ <laughs> ต่อรองราคาครับ
ต่อรองราคากันไป
ของไม่ค่อยมีเยอะ
แต่เครื่องพี่สันสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องกลัวพี่ผมรับการรับประกันให้ได้เลย
ครับ ครับ งานได้ปกติ
ครับผมใช้งานได้ปกติ
ซื้อขายได้ปกติ
ปกติทุกอย่างครับ
ครับเพราะว่ามีต้นขั้วมาอยู่แล้วแบบนี้ผม
อ่าเพราะว่าผมเออมีเจ้าของทั้งหมดสามคน
ครับ
เครื่องตัวนี้
ครับ
ผมไล่ตั้งแต่คนคนที่สามคนที่สองคนที่หนึ่งแล้วก็ไปเจ้าของบริษัทเลย
อืม คนที่หนึ่งคือคนที่มีตังค์
ใช่ครับผม
ไปซื้อสดมาคนที่สองก็ไปซื้อจากคนมีตังค์
ใช่ซื้อสดมา อ่าเป็นน้องชายเป็นเป็นเป็นน้องชายเขาเลยซื้อต่อมาอีกทีนึงแล้วก็มีพี่กิ้นซื้อมาอีกทีนึง
อ่าอ่า ครับ อ่า ครับถ้าครับว่า
อ่าแล้วก็มาแล้วมาผม
เรามาพี่เรามาผมก็ผมผมคนที่เท่าไหร่ห้าหรือหก
ครับผมแล้วก็มาพี่ ครับผมน่าจะประมาณที่ห้า
ประมาณประมาณประมาณที่ห้าที่หกนะครับ
ครับผมที่ห้าที่หก
สาวให้ถึงต้นตอนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่า
ใช่
ตามจริงทุกคนอะมีสิทธิ์สงสัยได้อยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องมัน
ใช่ครับพี่
อืมเครื่องมันเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
ไม่ต้องกลัวพี่
มีสิทธิ์สงสัยได้ครับ
การันตีกันไปเลยขายได้ครับตัวนี้
ครับ นี่โชว์ เอาไปค้ำไปคูณนะลูกนะ กะว่าจะโชว์หอบ จะเอาหอบโชว์สักหน่อยนะครับตัวนี้
<laughs> เจอซะเลย
<laughs> ยังไม่ได้ก็ ขอจบด้วย happy ending นะครับ ตัวนี้ ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่มีฟ้องร้อง
ครับผมไม่มีแน่พี่
<laughs> ไม่มีฟ้องร้อง โอเค น่าจะแค่นี้มั้ย
ครับผม
เนาะโอเคนะครับก็จบตามนี้
เรียบร้อย ครับผมตามนี้เลย
ครับ มีตัวตนมีเจ้าของเรียบร้อย ต้นขั้ว แล้วก็มาจบที่วิสันเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปจบที่ใครนะสำหรับเครื่องตัวนี้
เรียบร้อย
อ่ะฝากร้านไหมเนี่ย
ครับผม
ฝากร้านต่อสันเพชรนะครับ <laughs> นี่
ครับผม ฝากร้านซื้อไปไม่ต้องกลัวพี่
อืมครับผม
ตามให้หมด
อืมนี่นะครับเบอร์โทรนะครับ ตามจริงคนที่รับซื้อตามร้านก็เสียวเหมือนกันเนาะ
ใช่พี่เพราะว่า
ไม่ใช่ว่าจะซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ ต้องมีที่มาที่ไป
ใช่ต้องมีที่มาที่ไปไม่ใช่เจอวัยรุ่นขี่รถใส่กระบะมาพี่ผมมีเครื่องมาขาย
อย่างนั้นไม่ได้เลยพี่
อย่างนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับอืม
อ่าไม่ได้แน่แน่
มีคนขี่รถเอาพี่ผมขายเครื่องผมร้อนเงิน
ใช่
อย่างร้อยยี่ดีไอผมขายเอาผมขายหมื่นห้าหมื่นแปด
ใช่พี่
มันมันสุดวิสัยอยู่แล้วครับเพราะว่าคงไม่มีร้านไหนกล้ารับซื้อตอนที่ผมไปคุยมาที่ไปคุยทุกร้านไม่เจอแบบนี้
มันเป็นไปไม่ได้ ใช่พี่ ใช่ครับ ส่วนมากก็จะซื้อตามพ่อค้าถ้ามันบริสุทธิ์ใจมากกว่าพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ อืมจะเป็นประมาณนั้นครับ
ซื้อตามพ่อค้าดีกว่า
โอเคครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะแล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ